คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้เป็นวันที่ 21 ของ 40 วันแล้วนะครับ พวกเราชาร์จแบตพลังของความหวังในพระเจ้าด้วยกันมาได้ 50% แล้ว ผมรู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้รับรู้ว่า พี่น้องหลายคนทักมาบอกว่ามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งเติบโตขึ้น หายเครียดหายวิตกกังวล และมีความหวังในพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ และถ้าคุณได้รับประโยชน์ได้รับพระพรจากการติดตามฟังคลิปเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้ ก็ฝากแชร์ออกไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูง คนรู้จักของคุณด้วยนะครับ ชาวไทยอีก 99% จะได้มารู้จักและได้รับพระคุณความรักจากพระเจ้ากันทั่วประเทศนะครับ พระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้ เป็นตอนต่อจากเมื่อวานนะครับ อยู่ในคัมภีร์ไบเบิล อพยพบทที่ 15 ข้อ 22 ถึง 27 ก็เป็นเรื่องราวของโมเสสตอนต่อ หลังจากที่พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ แหวกน้ำทะเลให้โมเสสพาชาวยิว 3 ล้านคนเดินข้ามไป จนกองทัพอียิปต์ไล่ตามมาไม่ทันไม่ได้นะครับ เราเคยเฝ้าเดี่ยวด้วยกันมาแล้วถึงตอนที่ชาวยิวข้ามทะเลแดงนะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้หรือเพิ่งเข้ามารับฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า เป็นคลิปเฝ้าเดี่ยวในวันที่ 8 กับวันที่ 9 นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องโมเสสแยกน้ำทะเลแดงโดยความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้ พี่น้องที่รักผมขอสรุปย่อข้อพระคัมภีร์ตอนนี้สั้นๆ ดังนี้นะครับ เมื่อพระเจ้าทรงนำโมเสสและประชากรของพระองค์ข้ามทะเลแดงมาแล้ว พวกเขาก็เดินทางกันต่อไป ปรากฏว่าตลอด3 วัน พวกเขาไม่เจอบ่อน้ำเลยนะครับ แล้วก็มาถึงบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ก็ดีอกดีใจ แต่ปรากฏว่าน้ำมีรสขมปี๋เลยนะครับ ดื่มกันไม่ได้เลย แล้วพวกเขาก็พากันทำยังไงครับ พวกเขาก็พากันร้องบ่นด่าต่อว่าโมเสสกันยกใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและคิดทบทวนชีวิตคุณดูนะครับ อธิษฐานทูลถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีอุปนิสัยแบบนี้อยู่ไหม เวลาไม่ได้อะไรดังใจ ก็จะเอะอะโวยวาย ร้องบ่นต่อว่าคนนั้นคนนี้ บางคนก็ถึงกับต่อว่าพระเจ้าด้วยนะครับ มันก็คล้ายๆชาวยิว3 ล้านคนนี่แหละครับ ทั้งๆที่โมเสสก็เพิ่งจะพาพวกเขาหลุดออกมาจากการเป็นทาสของฟาโรห์ ทั้งๆที่พวกเขาก็เพิ่งจะได้เห็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่แหวกทะเลให้พวกเขาเดินข้ามไปได้ แต่พอมาเจอปัญหาหิวน้ำอยู่3 วัน ก็ร้องบ่นด่าต่อว่าโมเสสต่อว่าพระเจ้าเลยนะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับคืออุปนิสัยที่ติดตัวชาวยิวมาตั้งแต่ เขาหลุดออกมาจากการเป็นทาสนะครับ มันก็คือนิสัยขี้บ่น และกล่าวโทษคนนั้นคนนี้ เวลามีปัญหาก็จะบ่นต่อว่าคนนั้นคนนี้ แม้แต่ผู้มีพระคุณก็ยังโดนไปด้วยนะครับ คริสเตียนบางคนพระเจ้าช่วยให้ได้งานดีๆทำหายจากการตกงาน แต่มาเจอเจ้านายจู้จี้เอาแต่ใจ ก็บ่นต่อว่าเจ้านายและต่อว่าพระเจ้า หรือต่อว่าคนที่แนะนำงานให้นะครับ หรือคริสเตียนบางคนทำธุรกิจ พระเจ้าส่งลูกค้ามาให้แล้ว แต่กลายเป็นลูกค้าที่เรื่องมากแบบมนุษย์ลุงมนุษย์ป้า มันก็คล้ายๆมาเจอบ่อน้ำที่มีรสขม ก็เอาแต่บ่นต่อว่าลูกค้าหรือไม่ก็บ่นต่อว่าพระเจ้านะครับ แล้วก็มีคริสเตียนบางคนมารับเชื่อได้รับพระคุณได้รับความรอดจากนรกฟรีๆจากการเสียสละของพระเยซูคริสต์ แต่พอมาเป็นคริสเตียนไปได้ไม่ทันไร ชีวิตมีอุปสรรคปัญหา ก็เอาแต่บ่นต่อว่าคนนั้นคนนี้บ่นต่อว่าคนนี้มาประกาศนำเขารับเชื่อ บ่นต่อว่าพี่น้องคริสเตียนด้วยกันและก็บ่นต่อว่าพระเยซูก็มีนะครับ พี่น้องที่รักตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าคริสเตียนเราเมื่อรับเชื่อแล้วได้รับการไถ่บาปแล้วเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะมีนิสัยดีขึ้นมาทันทีในวันนั้นเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังมีนิสัยบาปเก่าๆติดตัวมา คุณรู้ไหมครับว่า พระเจ้าก็จะค่อยๆนำ นิสัยเก่าๆของเราออกไปเรื่อยๆ โดยอาศัยประสบการณ์ชีวิตในแต่ละวันของเรา เช่นชาวยิวที่พวกเขา เจอกองทัพฟาโรห์ไล่ตามมาบ้าง เจอทะเลขวางกั้นบ้าง เจอบ่อน้ำที่มีรสขมบ้าง พี่น้องครับถ้าคุณยังมีนิสัยขี้บ่นกล่าวโทษนั่นโทษนี่ แบบชาวยิว3 ล้านคนนี้ ก็อย่ามัวตำหนิตัวเองจนท้อแท้ท้อถอยซึมเศร้านะครับ รู้ตัวแล้วก็ อย่าตำหนิตัวเอง มันก็เป็นกันได้ทุกคนนั่นแหละครับ คุณก็แค่ยอมรับตรงๆกับพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ประทับอยู่ในตัวคุณเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงคุณ แล้วคุณก็เริ่มต้นเอาใหม่ โดยร่วมมือกับพระองค์และรับการเสริมกำลังจากพระองค์ไปเรื่อยๆทุกๆวัน เดี๋ยวนิสัยแย่ๆแบบนี้ก็จะค่อยๆหายไปเองล่ะครับ ช้าหรือเร็วผมตอบไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคนนะครับ ในระหว่างที่พระเจ้ากำลังขัดเกลานิสัยแย่ๆนี้ออกไปจากคุณ คุณก็อาจจะยังไม่ได้รับพระพรล้นเหลือ จนไปเป็นพรแก่คนอื่นได้นะครับ ก็อย่าด่วนท้อแท้ท้อถอย เพราะคุณก็จะยังคงได้รับการเลี้ยงดูอย่างพอเพียง ในฐานะลูกของพระองค์ไปเรื่อยๆนะครับ คำว่าเลี้ยงดูอย่างพอเพียง นั่นก็คือไม่อดตายแหละครับ มันก็เหมือนชาวยิวที่ไม่อดตายนั่นแหละครับ แต่คุณจะยังไม่ได้รับพระพรล้นเหลือจน แจกจ่ายแบ่งปันคนอื่นได้ ก็เพราะพระเจ้าจะต้องปั้นแต่งชีวิตคุณใหม่ซะก่อนนะครับ ให้สมกับการเป็นลูกพระเจ้า ให้สมกับการได้รับการไถ่แล้ว ชาวยิวเคยตกเป็นทาสอียิปต์มาหลายสิบปี พวกเขาก็มีนิสัยเป็น ของทาสติดตัวมา จึงยังรับพรจากพระเจ้าอย่างเต็มขนาดไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็มาดูว่าพระเจ้าทำอย่างไร พระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งชาวยิวที่ขี้บ่นกล่าวโทษคนอื่นนะครับ พระองค์ก็ยังคงเมตตาสงสารพวกเขา ไม่ปล่อยให้อดน้ำตาย พระองค์ก็ให้โมเสสเอากิ่งไม้โยนลงไปในบ่อน้ำ แล้วน้ำก็หายขม พวกเขาก็ดื่มได้นะครับ พี่น้องที่รักตรงนี้คุณจะเห็นถึงความรักความเมตตาของพระเจ้านะครับ ที่มีต่อคนบาปคนนิสัยไม่ดี พระเจ้าก็ยังคงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ไม่ให้อดตายนะครับ แม้จะมีนิสัยไม่ดีไม่ perfect แต่ว่า พี่น้องครับทำไมพวกเขาจะต้องอดน้ำอยู่ถึง3วัน นั่นก็เป็นการทดสอบจากพระเจ้านะครับ พระองค์ทดสอบดูว่าพวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร จะตอบสนองต่อสถานการณ์แบบนี้อย่างไร จะเอาแต่เฝ้าบ่น แล้วก็ กล่าวโทษคนนั้นคนนี้ หรือว่า จะหันมาหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่าง สุดจิตสุดใจนะครับ พี่น้องครับ จากนั้นพระเจ้าก็ตรัสว่าถ้าพวกเจ้าตั้งใจฟังพระสุรเสียงของเราและรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของพวกเจ้าสมัย พวกเจ้าก็จะไม่ต้องเจอกับภัยพิบัติ10ประการ แบบที่ฟาโรห์เจอ พี่น้องครับนี่คือไฮไลท์ของการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ พระเจ้าอยากให้เรารับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ปล่อยให้เราไปทำเองแบบคนเคร่งศาสนานะครับ ไม่ใช่มัวไปพยายามถือศีลกินเจ พยายามดิ้นรนด้วยความพยายามตัวเอง ในการแก้ไขนิสัยตัวเองด้วยตัวคนเอง ผมเองก็เคยทำมาแล้วนะครับ และมันก็ทำให้ผมเครียดมาก ไม่ work เลยนะครับ การพยายามพึ่งตัวเอง ให้เปลี่ยนนิสัยตัวเอง มันไม่ได้ผลหรอกนะครับ มีแต่จะทำให้ท้อแท้ท้อถอยแล้วก็เลิกติดตามพระเจ้าไป แต่ว่าจะต้องทำอะไรล่ะครับ พระเจ้าก็บอกไว้แล้วไงล่ะครับ ในคัมภีร์ตอนนี้นั่นก็คือ ให้คุณตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยจากพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคนเป็นแบบชาว เคยเป็นแบบชาวพุทธมาก่อนนะครับ จุดแตกต่างกับคริสเตียนก็อยู่ตรงนี้ ชาวพุทธจะต้องพยายามปฏิบัติธรรม ด้วยกำลังตัวเองเพื่อให้กลายเป็นคนนิสัยดี แต่คริสเตียนเราใช้วิธีเข้ามาพึ่งความช่วยเหลือจากพระเจ้า โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวพวกเรานะครับ พี่น้องครับเมื่อก่อนผมเองก็มีนิสัยแย่ๆแบบนี้มักจะขี้บ่นเวลาชีวิตต้องเจอกับปัญหาตกหลุมตกบ่อ คล้ายกับ อดน้ำไป3วัน ก็มักจะชอบต่อว่ากล่าวโทษคนนั้นคนนี้ แต่เมื่อผมเดินทางชีวิตกับพระเจ้ามาได้20กว่าปีใช้เวลาคลุกคลีกับพระเจ้ามาทุกๆวันเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำทุกวัน พยายามฝึกฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและก็พึ่งพาพลังอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ร่วมมือกับพระองค์ในการรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ เจ้านิสัยแย่ๆก็ดูเหมือนจะค่อยๆจางหายไป เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะบ่นต่อว่ากล่าวโทษใครๆอีกแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเพอร์เฟกต์นะครับบางวันก็อาจจะยังมีหลุดไปนิสัยเก่าๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพราะว่าได้เข้าสนิทกับพระเจ้าบ่อยๆมันก็ทำให้ไวต่อเสียงเตือนจากพระเจ้า ประกอบกับการพูดย้ำตัวเองบ่อยๆว่าเป็นลูกพระเจ้าแล้วเป็นคนใหม่แล้ว จิตใต้สำนึกก็ถูกโปรแกรมใหม่ให้เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มากขึ้น และก็ค่อยๆเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เติบโตขึ้นเรื่อยๆจากลูกเล็กๆก็ค่อยๆโตขึ้นนะครับมันก็ใช้เวลาหลายปีนะครับ เมื่อก่อนผมเองมีนิสัยแย่ๆหลายอย่าง แต่เดินไปกับพระเจ้าทุกๆวันก็ค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าถามว่าผมได้รับการอวยพรล้นเหลือแล้วหรือยัง ก็ดูได้จากผมเริ่มเป็นพระพรให้แก่คนอื่นได้บ้างแล้ว เราดูตรงนี้นะครับเราดูว่าเราเป็นพรให้แก่คนอื่นได้บ้างแล้วหรือยัง คือผมก็เริ่มเป็นพรแก่คนอื่นได้บ้างแล้วเพิ่มจำนวนคนที่ได้รับพรจากผมมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในรูปตัวเงินอย่างเดียวนะครับ คุณสามารถเป็นพร ให้แก่ลูกค้าให้เจ้านายให้ลูกน้องให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือพี่น้องในพระคริสต์ได้ ในสิ่งที่ล้นเหลือหลั่งไหลออกมาจากคุณนะครับ มันอาจจะเป็นในรูปของ เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาทำให้นิสัยแย่ๆแบบมารซาตาน ค่อยๆจางหายไป และนิสัยดีๆแบบพระเจ้าค่อยๆเข้ามาแทนที่ คุณก็จะค่อยๆกลายเป็นพรให้แก่คนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆโดยอัตโนมัตินะครับ อย่าใจร้อนอยากเห็นผลเร็ว คุณต้องไม่ลืมว่าคุณเป็นทาสของนิสัยแย่ๆมาหลายสิบปี แล้วคุณจะคาดหวังจะเป็นคนใหม่ได้ทันทีในวันสองวัน มันก็สุดโต่งและตกขอบเกินไปละครับจริงไหมครับพี่น้อง ความใจร้อนอยากได้รับการอวยพรล้นเหลือจากพระเจ้าเร็วๆ โดยที่อุปนิสัยและทัศนคติของคุณยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า หรือรับการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก มันก็กลับจะยิ่งทำให้คุณเกิดความท้อแท้ท้อถอยหดหู่ซึมเศร้า และก็บ่นนั่นบ่นนี่ได้ง่ายนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องครับผมขอหนุนใจว่าอย่าใจร้อน ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเดินกับพระเจ้าวันต่อวันทุกๆวัน แล้วคุณจะรักพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่รู้ตัวครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณมาขยันยอมสละเวลาเพียงวันละ10 นาที มาฟังคลิปเสียงเฝ้าเดี่ยวนี้ต่อเนื่องทุกวัน มันจะค่อยๆทำให้คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระคำพระเจ้าและจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่ก็อย่าฟังแล้วก็เก็บไว้ในสมองเท่านั้น ให้คิดตามไปด้วยนะครับ กดปุ่มสต็อปไว้บ้างบางครั้ง เพื่อใคร่ครวญและก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วย ถามถึงชีวิตส่วนตัวของคุณในขณะนี้นะครับ ฝึกฟังเสียงพระองค์และก็สนทนากับพระองค์ การเฝ้าเดี่ยวเป็นการสื่อสารสองทาง มันจะช่วยให้คุณได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้ามากขึ้น และได้รับพลังไร้ขีดจำกัดของพระองค์ เข้ามาเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยแย่ๆของคุณได้ง่ายขึ้น อย่าไปทำแบบคริสเตียนที่เคร่งศาสนานะครับ ผมขอย้ำ คือคริสเตียนที่เคร่งศาสนานั้นเขาก็จะปราศจากความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ มันก็จะทำให้คุณเคร่งเครียด ท้อแท้ท้อถอยแต่ให้คุณเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าและร่วมมือกับพระองค์ ในการแก้ไขนิสัยแย่ๆของคุณดีกว่า วิธีนี้คือวิธีที่ถูกต้องของคริสเตียนในยุคพันธสัญญาใหม่นะครับ แล้วคุณก็จะประหลาดใจว่าอุปนิสัยและทัศนคติแย่ๆของคุณ มันจะค่อยๆจางหายไปทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดคุณก็จะค่อยๆมีอุปนิสัยใหม่ ที่เป็นนิสัยแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาแทน จากนั้นคุณก็จะเริ่มเห็นพระพรหลั่งไหลเข้ามาสู่คุณมีครบทั้ง7ด้านนะครับ อาจจะค่อยๆมาทีละด้านทีละด้าน จนหลั่งไหลไปเป็นพรให้แก่คนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมด้วยความหวังกำลังใจที่มาจากพระเจ้า จนไปหนุนจิตชูใจคนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังได้อย่างเกิดผล อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ